วันนี้จะขออธิบายตัวอย่างไฟลัมที่สำคัญ ได้แก่ อาร์โทรโพดา อิไคโนเดอร์มาตา มอลลัสกา และไนดาเรีย ไฟลัมแรกคืออาร์โทรโพดา เป็นไฟลัมของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีจำนวนมากที่สุด ลักษณะเด่นของสัตว์กลุ่มนี้คือมีลำตัวเป็นปล้อง ขาเป็นปล้อง และมีโครงสร้างแข็งหุ้มอยู่ภายนอก เรียกว่าเอ็กโซสเกเลตัน ซึ่งทำจากสารไคติน เมื่อสัตว์กลุ่มนี้เจริญเติบโต จะไม่สามารถขยายร่างกายได้ จึงต้องมีการลอกคราบ ตัวอย่างของสัตว์ในไฟลัมนี้ เช่น แมลง กุ้ง ปู แมงมุม และตะขาบ ซึ่งเรามักพบได้ในชีวิตประจำวัน ไฟลัมต่อมาคืออิไคโนเดอร์มาตา เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่อาศัยอยู่ในทะเลทั้งหมด สัตว์ในกลุ่มนี้มีผิวหนังที่มีหนามหรือปุ่ม และมีโครงร่างแข็งอยู่ใต้ผิวหนังทำจากหินปูน ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ มีระบบท่อน้ำหรือ water vascular system ซึ่งช่วยในการเคลื่อนที่ จับอาหาร และหายใจ เมื่อสัตว์กลุ่มนี้โตเต็มวัย จะมีสมมาตรแบบรัศมี โดยส่วนใหญ่มักเป็นแบบ 5 แฉก แต่ในระยะตัวอ่อนจะมีสมมาตรแบบทวิภาคี ตัวอย่างของสัตว์ในไฟลัมนี้ได้แก่ ดาวทะเล เม่นทะเล และปลิงทะเล เซฟฟาโลโพดาเป็นชั้นหนึ่งในไฟลัมมอลลัสกา ประกอบด้วยสัตว์กลุ่มหมึก เช่นหมึกกล้วย หมึกกระดอง และหมึกสาย สัตว์กลุ่มนี้มีหัวเด่นชัด มีหนวดรอบปาก เป็นผู้ล่าที่เคลื่อนไหวรวดเร็ว และมีความฉลาดที่สุดในบรรดาสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง โดยหมึกสายสามารถเรียนรู้ แก้ปัญหา และจดจำสิ่งต่างๆ ได้ดี ไฟลัมสุดท้ายคือไนดาเรีย เป็นสัตว์น้ำที่มีโครงสร้างร่างกายเรียบง่าย แต่มีความสามารถพิเศษ คือมีเซลล์ต่อย เรียกว่าไซนิโดไซต์ ซึ่งใช้ในการป้องกันตัวและจับเหยื่อ สัตว์กลุ่มนี้มีสมมาตรแบบรัศมี ไม่มีอวัยวะซับซ้อน เช่น สมองหรือหัวใจ ระบบประสาทเป็นแบบตาข่าย และมีวงจรชีวิต 2 ระยะ คือระยะโพลิปที่เกาะอยู่กับที่ และระยะเมดูซ่าที่ลอยน้ำ